สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะเมื่อนี้นะคะเราก็จะมาตามตัวเลขปู่สามแปดนะคะเนาะโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเนาะเราก็จะโทรหาปู่นำกันนะคะนะ ว่างวดหนึ่งกันยายนเนี่ยค่ะ จะได้ตัวใดนะคะ ไม่ได้เข้าไปหาที่วัดนะคะ แต่ว่าจะโทรเอานะคะนะ นะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกนะคะเนาะ นกก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่เนาะค่ะ ตื่นเต้น <laughs> ฮ่าฮ่า ค่ะเฮาก็ไปรับชมรับฟังนำกันเลย ปู่สามแปดนี่จะได้ตัวใดนะคะ ปู่ก็ให้เขามาเรื่อยๆนะคะ มีงวดเข้างวดไม่เข้านะคะแต่เลขเก้าห้าก็ มีสิทธิ์มานะคะเนาะค่ะท่านผู้ชมเราจะไปฟังนำกันเลยเราจะได้ตัวใดนะคะเนาะ
เท่านั้น
ตัวร่องกับสี่เก้าติค่ะ
เออนั่นแหละ
ล่างหมดเจ้าค่ะ
นะ ล่างล่าง ล่างมาเก้าไทย
อืม
บนมาหาท้าย
เออหาไทยแปดห้า
โอ้ค่ะ
มาแปดแปดห้า หาไทยล่างว่าหาไทยบน
หาท้ายบนแม่นปะค่ะ
เออเก้าไทยล่าง
อืม
มีสามโตบ่เจ้าค่ะปู่
หาซื้อรถลอตเตอรี่รถ
ค่ะ
มีสามโตบ่เจ้าค่ะ
นี่บ่ สามเก้า
ค่ะ มีสามตัวแค่นี้บ่เจ้าค่ะ
มันมีเท่านั้นแหละบ่หลายตัวเด้
อืม
<laughs> เลขบนกับขันล่องมากับแปดสองบน
บนร่องกับแปดสอง
เออแปดสองแปดห้า
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดปีเท่านั้นละว่าซื้อไว้แน่แล้วล่ะ
อื
<laughs> บน
ม บนเจบนแม่นบ่ค่ะเจ็ดสี่นี่
ตัวกันเนาะ
เออเจ็ดปี
ตัวกัน
เออแล้วก็ บนเจ็ดสี่แปดห้าแปดสองเนี่ยบน
ค่ะ เน้นที่แปดหามันบ่ค่ะปู
เออเน้นแปดห้าบน
ค่ะ อืม
ห้าห้าแปดห้าสามตัว
ห้าแปดห้าเนาะค่ะเนาะ
เออนั่นแหละ
อืม
ดังมาเก้าเลยสามเก้าเลยตัวเน้นรถ
ค่ะ
เลขคำนวณเนาะค่ะ
เลขคำนวณปูเนี่ยเลยค่ะ
เลขคำนวณนี่ละเลขบ่มันเลขพันเลขหยังดอก
ค่ะ โอ้ เลข
<laughs> เลขคำนวณ
เลขคำนวณปูเนาะค่ะเนาะ
ช่วยมาหันเขาบ่คะปู
เออ อันสูตรลักทิพย์ล่างจะเก้ามันก็มีแปดสองแปดสองสาม
ค่ะ
แปดลักทิพย์ล่าง ขึ้นโตมันน่ะ
โอ้ อันโครงสร้างมัน
บางบางอันบางอันก็เจ็ด สองสามมันมันก็ออกสองสองสาม
โอ้ งวดก่อนนั่นเนาะค่ะเนาะ
ข้อสางมันเหรอ
อืม
นี่เท่านั้น ที่ลอตเตอรี่ไปรวดสามเก้าเน้นสามเก้า
ค่ะ เน้นสามเก้าล่างเนาะค่ะเนาะปู
ล่าง นั่นแหละ เท่านั้นละ
อืม ว่ามันอืม นี่เนาะ มันมี
ล่าง ล่างกับวิ่งเก้าท้ายรถ
วิ่ง วิ่งเก่าเล่นบ่ปู
เออล่างวิ่งเก้าท้ายล่าง
ค่ะ
วิ่งเก้าเออมีเท่านั้นละ
ค่ะ อืม อันบันนี้เลขอันนันปูเลยค่ะ เลขที่ว่าเลขจักหางก่อนเหรอเลขกันเก้าหางปูเลยค่ะ
เก้าหาง
มีตัวใดปู
โอ้นี่ละอันแปดสองสามเนี่ยหลักสิบมัน แปดสองสาม
แปดสองสาม
หลักสิบมันแปดสองสาม
โอ้หลักสิบนี่แปดสองสาม
เออแปดสองสามหลักหน่วย
บันนี้ ค่ะ
แปดสองสาม
อืม
เออ
บัดนี้ปูปูจับคู่ให้ได้ตัวใดแน่ค่ะ
เรียก มีคนบังหลักหน่วยก่อน
ค่ะ
มันมี แปดศูนย์แปดหนึ่งมันบ่คันถือว่าหลักหน่วยมันน่ะ
บอกค่ะแปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
แปดสอง
แปดสอง
ค่ะ
ศูนย์สองหนึ่งสองสอง
ศูนย์สอง
สองศูนย์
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 สองหนึ่งสองสอง
สองหนึ่ง สองสองค่ะ
สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง
สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง เลขเก้าหาง
เออ นี่เท่านั้นละ
โอ้ค่ะ
มันบอกใครถือบอกรักหน่วยมันทุกนี้
โอ้
อืม
ค่ะ แต่ว่า ปูมั่นใจคือสามเก้ากับแปดหาเนาะค่ะ ปูเนาะ
เออนั่นละไม่เท่านั้นละ
ตัวเน้นเนาะ
อืมตัวเน้นเนาะค่ะ
เออนั่นละ
ค่ะ
เออจั่งซั้นล่ะ
ไม่เท่านั้นละ
เท่านี้เนาะค่ะ ปูเนาะ
เอาเท่านั้นละ
เจ้าค่ะ ปูได้ตัวใดเนาะเจ้าค่ะงวดนี้
นี่ เรียกล่างสามเก้า
เลขล่างบ่ค่ะ
เออมาเก้าไทยล่าง
ค่ะ
เรียกบนนั้นหาไทยบน
บนบ่ค่ะ
หาไทยบน
ค่ะ
แปดห้าแปดห้า บน
เปะเปะ
มาหาไทย
ค่ะ อืม
เรียกล่างมาเก้าหลักหน่วย
ค่ะ
มักล่องตัวล่องกับที่เก้าเท่านั้น
อืม ตัวร่างกับสี่เก้าติค่ะ
เออนั่นแหละ
ล่างบ่เจ้าค่ะ
ล่างล่าง ล่างมาเก้าไทย
อืม
บนมาหาท้าย
เออหาไทยแปดห้า
โอ้ค่ะ
มาแปดแปดห้า อ่าท้ายล่างว่าหาท้ายบน
หาท้ายบนแม่นบ่ค่ะ
เออเก้าท้ายล่าง
อืม
มีสามโตบ่เจ้าค่ะปู่
หาซื้อรถลอตเตอรี่รถ
ค่ะ
มีสามโตบ่เจ้าค่ะ
นี่บ่ สามเก้า
ค่ะ มีสามตัวแค่นี้บ่เจ้าค่ะ
มีเท่านั้นแหละบ่หลายตัวเด้
อืม
เลขบนกับขันล่องมากับแปดสองบน
บนร่องกับแปดสอง
เออแปดสองแปดห้า
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดปีเท่านั้นละว่าซื้อไว้แน่แล้วล่ะ
อืม
บน
บนเจบนแม่นบ่ค่ะเจ็ดสี่นี่
ตัวกันเนาะ
เออเจ็ดปี
ตัวกัน
เออแล้วก็ บนเจ็ดสี่แปดห้าแปดสองเนี่ยบน
ค่ะ เน้นที่แปดหามันบ่ค่ะปู
เออเน้นแปดห้าบน
ค่ะ อืม
ห้าห้าแปดห้าสามตัว
ห้าแปดห้าเนาะค่ะเนาะ
เออนั่นแหละ
อืม
ดังมาเก้าเลยสามเก้าเลยตัวเน้นรถ
ค่ะ
เลขคำนวณเนาะค่ะ
เลขคำนวณปูเนี่ยเลยค่ะ
เลขคำนวณนี่ละเลขบ่มันเลขพันเลขหยังดอก
ค่ะ โอ้ เลข
เลขคำนวณ
เลขคำนวณปูเนาะค่ะเนาะ
ไว้มาขันเขาบ่คะปู
เออ อันสูหลักสิบ ล่างจะเก้ามันก็มีแปดสองแปดสองสาม
ค่ะ
แปดหลักสิบล่าง ขึ้นโตมันน่ะ
โอ้ อันโครงสร้างมัน
บางบางหันบางหันก็เจ็ด สองสามมันก็ออกสองสองสาม
โอ้งวดก่อนนั่นเนาะค่ะเนาะ
ข้อสามเหรอ
อืม
นี่เท่านั้น ที่ลอตเตอรี่ไปรวดสามเก้าเน้นสามเก้า
ค่ะ เน้นสามเก่าล่างเนาะค่ะเนาะปู
ล่าง นั่นแหละ เท่านั้นละ
อืม ว่ามันอืม นี่เนาะ มันมี
ล่าง ล่างกับวิ่งเก้าท้ายรถ
วิ่ง วิ่งเก่าเล่นบ่ปู
เออล่างวิ่งเก้าท้ายล่าง
ค่ะ
วิ่งเก้า มีเท่านั้นละ
ค่ะ อืม อันบันนี้เลขอันนันปูเลยค่ะ เลขที่ว่าเลขจักหางก่อนเหรอเลขอันเก้าหางปูเลยค่ะ
เก้าหาง
มีตัวใดปู
โอ้นี่ละอันแปดสองสามเนี่ยหลักสิบมัน แปดสองสาม
แปดสองสาม
หลักสิบมันแปดสองสาม
โอ้หลักสิบนี่แปดสองสาม
เออแปดสองสามหลักหน่วย
บันนี้ ค่ะ
แปดสองสาม
อืม บัดนี้ปูปูจับคู่ให้ได้ตัวใดแน่ค่ะ
เลข มีคนบังหลักหน่วยก่อน
ค่ะ
มันมี แปดศูนย์แปดหนึ่งมันบ่ค่อยถือว่ารักหน่วยมันน่ะ
บ่ค่ะแปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปด ศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
แปดสอง
แปดสอง
ค่ะ
ศูนย์สองหนึ่งสองสอง
ศูนย์สอง
สองศูนย์
สองศูนย์
สองหนึ่งสองสอง
สองหนึ่ง สองสองค่ะ
สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง
สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง เลขเก้าหาง
เออ มีเท่านั้น
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะปูสามแปดนะคะ งวดหนึ่งกันยายนหกสี่นี่นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ปูกระไหมา บนนะคะห้าแปดห้านะคะเนาะแล้วก็แปดห้านะคะ เจ็ดห้าแปดสองนะคะเน้นที่แปดห้าเนาะค่ะเนาะส่วนบนนะคะ ล่างนี่ให้สามเก้ากับสี่เก้านะคะ เลขล่างนี่ให้สามเก้าเนาะเน้นที่สามเก้านะคะแล้วก็มีเลขเก้าหางเนาะค่ะเลขเก้าหางมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด อ่าแล้วก็สามศูนย์ สามหนึ่งสามสองสองศูนย์สองหนึ่งสองสองเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมมักตัวใดก็ซื้อเอาเด้อค่ะเด้อเนาะถ้าตรงกับใจท่านผู้ชมก็ค่อยซื้อนะคะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะทางช่องนำเป็นแนวทางนะคะปูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะบนนะคะห้าแปดห้า เน้นที่แปดห้านะคะแล้วก็เจ็ดสี่แปดสองนะคะ ล่าง เน้นที่สามเก้าแล้วก็สี่เก้านะคะเนาะแล้วก็มีเลขเก้าหางแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม สามหนึ่งสามสองสองศูนย์สองหนึ่งสองสองนะคะเนาะ ค่ะก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พอๆกันในคลิปหน้านะคะขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะเนาะ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ